ค่ะ ใครมี อาการเหล่านี้บ้างคะ อ่อนเพลีย ง่วงนอนบ่อยมาก ต้องคอยกินกาแฟ กินสารคาเฟอีนกระตุ้นตลอดเวลา มีการผื่นแพ้ป่วยบ่อย โดยที่หาสาเหตุไม่ได้ หน้ามืดวิงเวียนศีรษะเวลาที่เราเปลี่ยนท่า เหนื่อยง่าย ท้อแท้ผิดหวังหดหู่หมดกำลังใจ หรือ กลางวันนี่ไม่ค่อยจะมีแรงเลย กลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ หลับแต่ไม่สนิท ตอนเช้ามาก็ไม่อยากตื่น หากมีอาการเหล่านี้นะคะ ให้พึงคิดได้เลยค่ะ ว่าคุณกำลังมีปัญหาในเรื่องของต่อมหมวกไตอ่อนล้า ภาวะนี้นะคะ ต่อมหมวกไตคือต่อมชนิดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ข้างบนไตทั้งสองข้างมีขนาดเล็ก แต่เขามีหน้าที่สำคัญมากเลยอะ่ะเขามีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนชนิดหนึ่ง ชื่อคอร์ติซอล ฮอร์โมนชนิดนี้สำคัญมากนะคะ ฮอร์โมนชนิดนี้จะสูงขึ้นเมื่อเรามีความเครียด ยิ่งเครียดฮอร์โมนก็จะยิ่งสูงขึ้น และเราก็จะยิ่งแก่ลงด้วย เพราะอะไรคะ เพราะว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี้ย เขาจะ จำเป็นต้องอยู่รอด เขามีความจำเป็นของการอยู่รอดของการมีชีวิต ต่อมหมวกไตจะทำหน้าที่สำคัญในการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา เพื่อ ทำหน้าที่หลักอยู่ 3 ประการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 1. เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เพราะน้ำตาลเป็นพลังงานสำคัญของสมอง ในทุกๆเช้า นะคะเพราะโดยเฉพาะสมอง โดยการเผาผลาญพลังงานที่เราเก็บสะสมไว้ ในรูปแบบของโปรตีนและไขมัน 2 นะคะ ปรับหรือควบคุมความดัน หากเราเครียดมากๆเนี่ย มีผลทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น 3 ค่ะ 3 นะคะ ลดอาการอักเสบหรือการแพ้ ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยนะคะ มีบทบาทสำคัญในการควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน นะคะ ทั้งยังช่วยควบคุมอารมณ์ กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ต่อต้านความเครียด ลดความเจ็บปวดด้วย ความเครียดนะคะ แบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ นั่นคือความเครียดทางด้านจิตใจ เช่น ภาวะการทำงาน ภาวะการเงิน ภาวะครอบครัว ภาวะสุขภาพ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความเครียดทางด้านจิตใจ 2 ความเครียดทางร่างกาย เช่น อาจจะความเครียดทางร่างกายเนี่ย บางคนอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่นะคะ เช่นเราทำงานหนักหักโหม ออกกำลังกายหนักหักโหม เพื่อจะให้แข็งแรงให้ลดความอ้วนไวๆนะคะ นอนดึก นอนน้อยนอนไม่พอ การอดอาหารนานๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ภาวะความเครียด ที่จะทำให้เกิดภาวะต่อมหมวกไตอ่อนล้า หรือต่อมหมวกไตแปรปรวนได้ ฉะนั้นลองปรับพฤติกรรมนิดนึงนะคะ เพราะความเครียดเป็นหนึ่งในพฤติกรรมของการที่จะทำให้เราลดความอ้วนไม่สำเร็จค่ะ